วิธีการเข้าหาหรือกลยุทธ์ของคนร้ายจะมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ใช้สื่อออนไลน์เป็นตัวกลางในการทำความรู้จักเพื่อนำไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ สอง เริ่มตีสนิทและสร้างความไว้วางใจ สาม คนร้ายจะใช้จิตวิทยาพูดจาหวานล้อมต่างๆ ให้เด็กๆใจอ่อนและยินยอมทำตามในสิ่งที่ต้องการ สี่ การให้เด็กทำในสิ่งที่คนร้ายต้องการ เช่น ขอรูปหรือคลิปอนาจารของเด็ก และคนร้ายจะทำการสัญญาหรือตกลงว่าจะไม่เผยแพร่ เพื่อให้เด็กเกิดความมั่นใจ และ ห้า เกิดข้อแลกเปลี่ยนจนนำไปสู่การถูกบังคับ ข่มขู่ และการล่วงละเมิดทางเพศได้ค่ะ ฉะนั้นอยากให้เด็กๆทุกคนจำไว้ว่าเมื่อเกิดการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากเด็กในสื่อออนไลน์ เราควรทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง หยุดโต้ตอบการสนทนากับผู้ร้ายทันที สอง ห้ามบล็อกหรือลบข้อมูลกันนะคะ สาม เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด เช่น แชทการสนทนา เก็บลิงก์ ยู อาร์ แอล ข้อมูลเบื้องต้นของคนร้าย และ สี่ ขอความช่วยเหลือตามช่องทางต่างๆที่น้องๆรู้จัก หรือหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆในการป้องกันตัวและรู้เท่าทันภัยออนไลน์กันนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพี่ๆ HUG Project ค่ะ